กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ตอนนี้ผมก็เพิ่งกลับ มาถึงห้องพักนะครับผมที่ปทุมธานีนะครับ เพราะว่าไป นะฮะมหกรรมงานประกวด ที่ วัดพระนอนนะครับโอ้โหไม่มีเวลาที่จะ ถ่ายรูปบรรยากาศมาให้ เอฟ ซี ได้ชมเลยนะลืมเลยนะครับผมมหกรรมงานประกวดงานใหญ่นะครับที่ วัดพระนอนจักรสีห์จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ แบบนึงเดี๋ยวให้ดูปกงานนะครับนี่ฮะ ร้านนี้นะครับ เอฟ ซี หลายท่านก็คงจะรู้อยู่นะครับเนี่ยครับผม นี่ฮะ คนก็เยอะแยะมากมายนะครับผม วันนี้ก็ตามที่บอกนะครับ เอฟ ซี ตามที่ เอฟ ซี แบบ ร้องขอเลยนะครับสำหรับพระติดรางวัลนะครับวันนี้เป็นพระติดรางวัลทั้งหมดเลยนะครับ ก็ผมก็ได้มา สิบกว่ายี่สิบรายการไม่แน่ใจผมก็ ลืมลืมเบอร์นะครับ เอฟ ซี ครับต้องขออภัยนะครับวันนี้ก็ เอาออกมาแค่เก้าองค์ก่อนนะครับเอาแต่แบบทีเด็ดเลยนะครับผมเอาทีเด็ดไม่มีกั๊กเลยนะครับโบแดงล้วนๆเลยนะครับ เอฟ ซี โบแดงล้วนๆนะครับเอามา อวดเอามา ให้ เอฟ ซี ได้ชมเชยกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวไปกันเลยเนาะ เอฟ ซี ไม่ต้องลีลานะครับผม <laughs> นี่ฮะอันอันแรกนะผมไม่ได้เอากล่องเลี้ยงนะเพราะว่า เอฟ ซี บอกแสงสะท้อนตานะครับผมตะกรุดหลวงปู่ศุขครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ ตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับนี่ฮะ โบแดงนะครับโต๊ะหลวงปู่ศุขนะครับโต๊ะที่ยี่สิบเก้านะเอ้ยโต๊ะเครื่องรางนะครับโต๊ะเครื่องรางยอดนิยมนะครับผม ดูกันเลยนะครับ นี่นะฮะ รักแดงนะฮะสวยสมบูรณ์มากสมกับ แชมป์นะครับผมสมกับแชมป์นะครับผม สวยสมราคาแชมป์นะครับนี่ฮะ สวยสมบูรณ์นะครับตะกรุดหลวงปู่ศุขลงรักนะครับผม ถักเชือกลงรักนะครับ นะฮะ ตะกั่วนะครับตะกั่วนะครับผม ยังเหนื่อยอยู่เลยนะครับ เอฟ ซี ผม แต่แบบต้องรีบนะเพราะซื้อมาแบบ แรงๆทั้งนั้นเลยนะครับผมซื้อมาแรงๆทั้งนั้นเลยต้องรีบเลยนะครับพระติดรางวัลเนี่ยรีบแบบขายแบบเบียดเบียดเลยนะครับรีบแบบนั่นเลยนะครับ เอาไว้แบบติดมือไม่ดีนะไม่ว่าจะเป็นพระติดรางวัลหรือไม่ติดรางวัลก็ดีนะครับ ก็เหนื่อยทั้งนั้นแหละครับผมจะติดมือนะครับผมเงื่อนไขก็ตามที่คุยตกลงกันนะครับเป็นพระติดรางวัลหรือไม่ติดรางวัลก็แล้วแต่นะครับผมขายจบเลยนะครับผมขายในราคาที่เราซื้อขายกันได้นะครับ เอฟ ซี นะครับเนี่ยตะกรุดหลวงปู่ศุขสวยๆอย่างนี้ถ้าการันตีกันเนี่ยเครื่องรางก็ต้องว่ากัน หลายแสนบาทหรืออาจจะเป็นล้านก็ได้นะครับถ้ามือใหญ่ๆเขาขายกันนะครับนะฮะ นี่ผมเอาแค่หลักพันนะครับ เอฟ ซี ขายจบเลยแบบงั้นเงินใช้เงินได้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยฮะ อ่ะ ก็อุ้ย นะครับผมนี่ฮะ กับส่วนทุกทีเวลาเอาพระ ติดรางวัลมานะครับ รายการที่สองนะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่ฮะใครสั่งไว้นะครับพิมพ์นี้นะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับผม นี่ฮะสวยแชมป์นะครับผมพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับผม เนื้อหาโลหะวันนะโลหะนะครับผมสภาพนี้จริงก็ไม่ได้สวยวิดอะไรมากนะครับแต่ว่าพระน่าจะส่งน้อยนะครับผมพระน่าจะส่งน้อยพระแท้น่าจะน้อยจริงๆแล้ว ผมเห็นเยอะนะแต่ก็ ในรายการนี้เยอะมากเลยแต่ก็ไม่ติดรางวัลกันนะครับผมเนี่ยพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ พิมพ์ขี้ตาห้าชาย นี่ฮะดูใต้ฐานนะครับนี่ฮะ ครับจุดจ่ายตังเลยนะครับผมนี่ฮะ กล่องอยู่ไหนนี่ฮะ โบแดงนะครับผม เห็นโบแดงแสลงหัวใจกันอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ ครับ นะฮะ โบแดงนะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชาย ผมไม่ได้หลังไมค์ให้ใครนะครับเพราะว่าพระมีอยู่แค่นี้เอง นะครับ <laughs> ถ้าหลังไมค์ให้ใครคนใดคนหนึ่งนี่ไม่มีพระขายไม่มีทำคอนเทนต์เลย YouTube เลยนะครับ เอฟ ซี ครับฮะ ถัดมานะครับผมโบแดงเหมือนกันนะครับ เนี่ย พิมพ์นิยม A หรือ B A นะครับพิมพ์นิยม A นะครับผม เอ๊นะฮะก็เห็นรอยเห็นมือรองแบบลางๆนะครับแต่ว่ามีตาพระอินทร์ด้วยนะครับเนี่ยแต่อยากจะบอกว่านี่ฮะ นี่ฮะดูครับจุดจ่ายตังค์นะครับนี่ ครับ เอฟ ซี สุดๆเลยนะครับผมอันนี้ไม่ต้องมีรางวัลมาการันตีก็ในสายตาผมก็คือแท้ดูง่ายนะฮะส่วนตัวผมนะสายตาผมนะครับนี่ฮะ เอฟ ซี นี่ครับจุดจ่ายตังค์นี่ครับผมนี่ฮะ ครับใครพิมพ์ทรงเนื้อหาโลหะสนิมขุมความเก่านะครับผม นี่ฮะ บอกแล้วนะฮะวรยุทธ์ใต้ล่านะครับผม หมื่นพันวรยุทธ์ใต้ล่านะครับ วัดแพ้ชนะกันที่ความเร็วนะฮะความไวนะฮะ หลวงพ่อเงินหรือพระหล่อโบราณนี่ก็เหมือนกันนะครับผม วัดเกแท้กันที่ความเก่านะฮะเนี่ยจุดจ่ายตังเลยนะครับผมเนี่ยพระเขาลอยแบบของใช้มานะครับผม นี่ฮะ ใต้ฐานนะครับ นี่ จะยุบยุบแบบนี้นะครับผมเนี่ยดูสนิมขุมเรือหะหาความเก่าโลหะเขียวปัดเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ เนี่ย โบแดงนะครับโบแดงโบแดงนะครับผม พิมพ์นิยม เอ นะครับผมการนี้นะครับรายการที่หนึ่งนะครับผม รายการองค์ถัดไปนะครับผม จอบเล็กนะครับจอบเล็กนะครับนี่ฮะพิมพ์โบแดงนะครับผม ไปกันไวๆเลยนะครับผม โบแดงนะครับผมโต๊ะที่ยี่สิบสี่นะครับรายการสองสี่ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับ อ่านี่ฮะ โบแดงเช่นกันนะครับโบแดงล้วนๆนะครับผม นี่จอบเล็กนะครับผมที่หนึ่งนะครับโอ้โหผิวนี้เขาเรียกว่าผิวมันเทศผิวมะขามเปียกเลยนะครับผม นี่ฮะ พิมพ์อะไรนะครับแข้งตรงหรือว่าตาขีดครับน่าจะเป็นพิมพ์ตาขีดอันนี้นะครับ เนี่ยตาเขาจะเป็นแบบขีดๆนะครับ เหมือนกับตาเขาจะไม่เหมือนพิมพ์อื่นนะครับตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับ ผิวเรียกว่าผิวมันเทศผิวเดิมๆเลยมีเปิดบางจุดนะครับรอยจับรอยสัมผัสนะครับผม อันไหนดูไม่ชัดก็ ทักมาขอรูปกันเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ ใจเย็นค่อยๆดูนะครับผม นะฮะใจเย็นค่อยๆดูค่อยๆตัดสินใจนะครับแห่ได้แห่ก่อนเลยนะครับผม แห่ได้แห่ก่อนเลยดูที่ชอบซื้อที่ใช่นะครับ เอฟ ซี นะครับอ่า ลืมไปนะครับมีที่สองอยู่องค์หนึ่งนะครับอันเนี้ยผมเคยนำเสนอมาทิ้งแล้วนะครับจอบเล็กเนื้อเงินเนื้อเงินเนี่ยเนื้อออกสำริดเงินเนี่ยนะครับผมแต่ว่า ต่อราคากันไม่โดนนะผมก็เลยเอาไปส่งประกวดเลยนะครับเนี่ยฮะ ได้ที่สองมานะครับได้ที่สองมานะครับนี่ นะครับจอบเล็กพิมพ์แข้งตรงนะครับนี่ โบเหลืองนะครับมีโบเหลืองอยู่หนึ่งองค์นะครับที่สองนะครับ ครับผม ครับที่สองเนื้อสำริดนะครับผม เรียกว่าสำริดเงินก็ได้นะสำริดแบบเต็มสูบเลยอย่างเงี้ยนะครับผมสำริดเต็มสูบเลยนะครับผม ยิงตีเป็นเนื้อสำริดดีกว่านะถ้าเนื้อเงินเดี๋ยวบอกโอ้เดี๋ยว ไม่นั่นไม่ไม่แก่เงินไม่ขาวไม่อะไรอีกนะครับผมผมตีเป็นเนื้อสำริดก็พอนะฮะ ตีเนื้อเงินเดี๋ยวไปนั่นบอกโอ้เปอร์เซ็นต์เงินน้อยอะไรอีกนะครับผมแต่เป็นเนื้อสำริดแน่นอนนะครับนี่ฮะตัดห่วงนะฮะตัดมาแต่เดิมเลยนะครับก็อาจจะรอห่วงไม่ติดก็ได้นะครับผมนี่ฮะ เนื้อสำริดนะครับแล้วเขาก็รอแบบ คือไม่ชัดอะไม่คมอะนะครับผมแต่พระผมว่าเดิมเลยนะนะข้างเนอะเลยนะครับผม นะครับ จอบเล็กนะครับผม ถัดไปนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี่พิมพ์คอตึงนะครับพิมพ์คอตึงโอ้โหนะฮะ ส่วนตัวผมเนี่ย ดูไม่เป็นก็จริงแต่แบบ ชอบมากเลยผิวอย่างนี้นะครับความรู้สึกของผมก็คือดูง่ายนะฮะดูง่ายเลยนะครับผม เนี่ยนะครับเนี่ย นี่ นะฮะ หลวงพ่อเดิมพิมพ์คอตึงนะครับดูจากโลหะกระแสความเก่าความคมชัดลึกนะครับผม เนี่ยดูเม็ดตรงเม็ดตานะครับผม รอยปั๊มอะไรต่างๆนะครับนี่ นี่ใต้ฐานนะครับ มีจานไหมเอ่ยนะฮะอ๋อมีจานนะครับมีจานนะฮะ ครับ โบแดงเหมือนกันองค์นี้นะครับผม โบแดงนะครับโบแดงแสลงใจนะครับผม ทุกรายการขออนุญาตขายจบนะครับไม่ว่าจะรายการไหนจะติดรางวัลไม่ติดรางวัลนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะซื้อในราคาที่ ท่านอพอใจนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ ไม่การันตีไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ ขอแค่ว่า เอฟ ซี ดูชอบนะครับผมนะฮะแค่ เอฟ ซี ดูชอบนะครับผมจบกันที่ราคาเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ ถัดไปนะครับผม พิมพ์หนองหลวงนะครับหนองหลวง ฐานสูงนะครับ หนองหลวงฐานสูงนะครับ นี่ นะครับ อันนี้เหมือนกับเขาจะมีลงมีลักมีอะไรหน่อยๆนะครับ เอฟ ซี ครับนะ มันจะมีลักนะฮะนี่ ครับตามริ้วจีวรเนี่ยฮะ ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับผม มีแต่ที่หนึ่งนะครับนี่ฮะดูเนื้อหาความเก่านะครับผม นี่นะครับ อันนี้เนี่ยใต้ฐานเหมือนมีกาวมีรอยกาวมีอะไรเหมือนเขา เนี่ยมีรอยจานนะครับแล้วก็มีเหมือนกับรอยเขาติด ใช้นะครับ เอฟ ซี ครับนะเนี่ย ก็ปึกไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ สำหรับการไล่ล่าพระติดรางวัลนะครับผมไม่ได้ว่าจะเจอทั่วไปนะครับผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับบางจุดก็เห็นคราบเบ้าผิวหิ้งเก่าเก็บนะครับเนี่ยรอโบราณมีเนื้อเกินนะครับ นี่นะ เนี่ยตรงนี้ที่ผมบอก เป็นเหมือนกับเหมือนเหมือนรอยลักนะฮะ รอยลักนะฮะ ครับ ผิวเก่าเก็บนะครับผม ขายกันจบเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ อย่างนี้สีรางวัลสวยๆอย่างนี้ก็ต้องหลายแสนอะนะครับผม พ่อเดิมเนี่ยนะครับผมนี่ผมขายแค่หลักพันนะครับ เอฟ ซี นะขายแค่หลักพันนะครับเนี่ยติดโบแดงนะครับ ถัดมาพญาเต่าเรือนนะครับผมนี่ฮะปึกอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ นะฮะ ปึกอีกแล้วนะครับผม จัดมาให้ตามคำขอนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะชอบกันไม่ชอบกัน เลยหล่อโบราณเนี่ยพูดยากนะครับผม ที่มีอยู่บอก ผมก็ ชอบแต่มันยังไม่จี๊ดนะ เอฟ ซี ผมที่ผมเอาเต่าให้ดูนะสุดท้ายก็ ติดมือนะครับผม แซบนะยังไม่นั่นนะอันนี้ก็ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี นะครับเนี่ย ซื้อมาเนี่ยโอ้โห ก็แรงอีกแล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม นั่นปุ๊บสักพักก็ ลงสักสองสามคลิปก็เดี๋ยวเอามาเลนะฮะ <laughs> นะฮะใจร้าย เอฟ ซี ใจร้ายนะ รอแบบว่า รอเลอย่างเดียวโละแบบ องค์ละสองพันพันห้าอย่างเดียวเลยนะครับผมนะฮะ <laughs> ธรรมดานะการซื้อขายนะการพระเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากนะฮะเราเห็นว่าบางคนโอ้โห ถ้าเดินตามสนามงานตามงานประกวดบางคนแบบ ขายขายอยู่เอาตลับออกมาเทเลยนะฮะอยู่ในตลับเนี่ย เอาออกมาเทเลยบอก ยอมแล้ว เลไปเลยนะฮะ ห้าร้อยพันหนึ่ง สองร้อยสามร้อยแล้วทุกองค์อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะ คือหลักการขายนะครับผม เพราะว่าต้องหาเงินหมุนนะครับหาหาเงินหมุนนะครับไปต่อยอดในวันถัดไปนะครับผมนะฮะ รายการสุดท้ายนะครับผมพระปิดตาหลวงพ่อปานวัดเครือวันอันนี้ชัดเจนเลยนะครับซื้อเข้ามาแบบนี้นะครับพระหลวงพ่อปานวัดเครือวันนะครับผม นี่นะฮะ บัวแดงนะครับผม พระปิดตาหลวงพ่อปานวัดเครือวันนะครับนี่ ทีผมจับผมนั่งอยู่แล้วบางทีมุมมองมันอาจจะ บางช่วงอาจจะขุ่นไปบ้างอะไรไปบ้างก็กราบขออภัยครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยผิวหิ้งเก่าเก็บเลย ปิดตาผงคุกลักจุ่มรักผิวหิ้งเก่าเก็บเลยนะครับผม ผงคุกลักจุ่มรักนะครับ ข้างหลังมียันด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ หลวงพ่อปานนะเขาบอกเป็นหลวงพ่อปานวัดเครือวันนะครับ โอ้แป๊บเดียวสิบห้านาทีละ ก็คงประมาณนี้เนาะครับ เอฟ ซี เพราะว่า เน็ตไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวจะดึกดื่นนะครับผมก็ไม่อยากจะให้เกินสี่ทุ่มเลยนะครับนะฮะ ชุดนี้ก็มีอยู่เก้ารายการนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สองนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สองครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ